ขับลงมาเลย พี่แหวดำแล้วดำอีกคือเจ๋งที่สุดเลยอ่ะ นี่นะคะ ดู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  นี่ค่ะ กล้องหลังก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นเวลาที่มืดแล้วนะคะ6 โมงกว่าแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นเวลาที่6 โมงกว่าแล้วนะคะ พากันมาเดินชมวิวนะคะ ก่อนจะกลับกรุงเทพนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ นี่นะคะ คือวิวสวยมากค่ะ สวยจริงๆค่ะ ไปแล้วนะคะ ต้องรีบแล้วนะคะ เพราะว่ามันมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใหม่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ วิวสวยจริงๆนะคะ ไม่เคยเห็นวิวอะไรที่สวยงามขนาดนี้มาก่อนเลยนะ เป็นครั้งแรกของแพรเองเลยนะคะ เนี่ยต้องขอบคุณเจ้านายนะคะหมามาเอิงนะคะ ที่พามาชมวิวนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ เนี่ย สวยมากเลยนะคะ เนี่ย คือสวยที่สุดเลยค่ะ สวยจริงๆนะคะ เนี่ยกลับจากทำบุญนะคะหมามาเอิงก็พามาชมวิวนะคะ ที่จังหวัด จันทบุรีนะคะ โอ้โหใจดีมากนะคะ สวยยังไม่พอนะคะ เจ้านายของแพรนะคะ สวยยังไม่พอนะคะ สวยข้างนอกภายนอกยังไม่พอนะคะ ยังต้องสวยภายในด้วยนะคะ เนี่ย คือสุดยอดเลยนะคะ เนี่ย สบายดีเห็นบ่พี่น้องที่พาไปเบิ่งวิวพี่น้องเอ้ยผลแนมวิวงามขนาดผลนะ นี่ นี่นะคะ นี่นะคะ สบายดีสวัสดีค่ะ นี่นะคะ วันนี้ก็จะพามาดูวิวนะคะ นี่นะคะ จุดชมวิวนะคะ ของจังหวัดจันทบุรีนะคะ เนี่ย นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ ตัวจริงมันจะสวยมากนะคะ แต่ในรูปมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเนื่องจากกล้องของวันดีเองไม่ชัดเจนนะคะ กล้องมันจะเบลอๆนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่กล้องไม่ชัดเจนนะคะ เนี่ยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะให้ดูกล้องหลังนะคะ ไม่ไปจับนะลูก เหมือนจิงจาน้อยเลย โอ้โหหล่อมากเลยอ่ะยื่นอีกกางแขน ยกไหล่ ชูมือสองนิ้ว โอ้โห เหมือนนินจาน้อยเลย ชูมือขึ้นสองข้าง ข้างละสองนิ้ว โอ้โยโยโยตกบันได นี่นะคะทำท่าน่าเกลียดไป ไปเดินขึ้นไป ไปเดินขึ้นไปเลย โอเค เดินขึ้นข้างบนครับไป นับด้วยนะว่ามีกี่ขั้น ไปครับ เอาไม่วิ่งสิครับรอพี่แพรด้วย หันมามอง หันมามองพี่แพรถ่ายรูปให้หล่อๆเลย ทรงผมนินจา ไป ซัมเมอร์หันหน้ามาลูก ระวังตกนะ หันหน้ามา โอเค ไป วิ่ง ระวังล้มนะ โอ้โห สวยไหมครับ สวยไหมคะ ไปมาทางนี้ครับ สวย ยืนตรงนี้พี่แพรถ่ายรูปให้ เอายืนเลยนะ ยืนสูงๆเลยจะได้หล่อๆมองมาครับ โอเค ท่านี้แหละเมืองนินจาเลย หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ชืบ สบายดีสบายดี FC ทุกๆคนเนาะ มาพาเบิ่งวิวอีกเลยพี่น้องเอ้ยวิวจะเป็นงามพุ่น ขนาดเป็นเวลา6 โมงกว่านั่นนี่ นี่นะคะ อยู่จันทบุรีพี่น้องโอ้ อามือครับสวยไหม สวยไหมคะ ชอบไหม
ชอบ
นี่นะคะ นี่นี่นี่นะคะ ชอบไหมครับ สวยไหมคะ วันนี้เหนื่อยไหมไม่ได้นอนวันเลย เหนื่อยไหมครับ ว้ายพูดปุ๊บห่าวปั๊บเลย สนุกไหมคะ วันนี้สนุกไหมครับ สนุกมากไหม
หรือว่าดูผม
โอ้ยหล่อไหมดูผมมามือ โอ้โหตัวหนักมากเลยอ่ะพี่แพรอุ้มมา โอเอวหักแน่เลย อู้ดูนะคะนี่นะคะ ดูนะคะท่านผู้เบิ่งนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ วิวสวยมากเลยนะคะ เนี่ย เราก็อยู่กันสองคน พี่น้องนะคะ เรามาล้านลากันนะคะ นี่เรามาล้านลานะคะ เรามามีความสุขกันสองคนนะคะ เรามา ปิกนิกกันนะคะ ใช่ไหมอามือ ชอบไหมคะ เอาลงก่อนลูกลงก่อนนะคะ ลงก่อนเอาวู้เอามือเลย เออเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ พี่แม่ขอถ่ายวิวก่อน โอ้เห็นไหมคะท่านผู้ชม สวยมากเลยนะคะ เนี่ยขนาด กล้องมันก็ไม่ชัดนะคะ เพราะว่ามันมืดแล้วนะคะ ถึงไม่มืดก็ไม่ชัดนะคะ เพราะว่ากล้องหน้านี้ค่ะ เขาติดฟิล์มแล้วมันก็ จะเบลอๆอย่างนี้นะคะ อันนั้นคือจุดสูงสุดนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้อีกมุมให้ดูนะคะ นี่นะคะ คนที่ดูก็นะคะ คนที่ไหนที่เข้ามาดูนะคะ FC ทั้งหลายนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนดิ้งๆด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องพลาดทุกคลิปนะคะ ที่วันดี เอาลงนะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ